กระโดดข้ามกระดูกกันนะฮะโอเคฮึบนั่นแหละทุกคนฮึบ ฮึบ ฮึบไอ้ไม่ล่วงเย้ไอ้ ทุกคนคะใกล้ถึงเทศกาลวันฮาโลวีนแล้ววันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมทุกคนรู้จักผีซอมบี้หรือไม่คะทุกคนรู้จักกันดีนั่นเองนะคะจะบอกว่าผีกระสือไทยเนี่ยยังน่ากลัวกับผีซอมบี้อีกนะแต่ในวันนี้เรามาเจอกับผีซอมบี้ที่เต็มโรงพยาบาลไปหมดเลยนะทุกคนบ้าบอมากเลยผีซอมบี้มาอะไรกันที่โรงพยาบาลมาดูกันเลยนะคะนี่คือใครเนี่ยอ๋อคือคนไข้นะโอ้โหหัวโล้นมาเชียวเขาบอกว่าที่นี่มีอันตรายนะคะมีซอมบี้อยู่เต็มไปหมดคุณต้องหนีจากซอมบี้ให้ได้โอ้โหแล้วซอมบี้มาอยู่อะไรในโรงพยาบาลอุ้ย โอ้ my god ทุกคนดูดิซอมบี้ นั่นก็ซอมบี้นะไปอยู่ด้านบนเพดานได้ไงเนี่ยแล้วซอมบี้นี่เป็นคนไข้มาก่อนด้วยนะทุกคนเพราะว่าดูแล้วเนี่ยมันใส่ชุดคนไข้ด้วยนะแสดงว่ามันต้องมีการแพร่เชื้อซอมบี้ในโรงพยาบาลแน่นอนไปดีกว่าทุกคนอันนี้เราต้องกระโดดข้ามน้ำลายซอมบี้นะมันคือน้ำลายซอมบี้ทุกคนว้ายเกือบโดนอย่าโดนเด็ดขาดนะฮะ อะไรอ่ะโอ้ยเดี๋ยวบนเตียงนั้นก็เป็นซอมบี้ทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็ซอมบี้ตอนนี้ซอมบี้เต็มโรงพยาบาลไปหมดแล้วนะฮะเอาไปกันต่อเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวนะประตูเป็นเลเซอร์ปึ๊บโอเคอุ้ยเกือบเกือบโดนเกือบโดนแล้วก็ save เลยนะฮะแล้วตรงนี้ก็มีซอมบี้นอนตายอยู่นะฮะอ้าวไปกันต่อเลยอันนี้เราต้องมากระโดดข้ามอะไรเนี่ยเตียงโรงพยาบาล ข้ามซอมบี้แล้วก็ข้ามอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเฮ้ยโอ้โหต้องมากระโดดข้ามศพซอมบี้ด้วยนะฮะปึ๊บเฮ้ยโอ้โหเกือบร่วงโอเคเรียบร้อยแล้วเราก็มาเจอซอมบี้นั่งอยู่นะฮะแสดงว่าคนทั้งโรงพยาบาลนี่กลายเป็นซอมบี้ไปหมดแล้วโอ้น่ากลัวทีเดียวอ่ะก็ save เลยนะทุกคนไปกันต่อเลยนะบึ๊บโอเคมาเลยนะฮะอันนี้ก็ไต่ตามสายท่อไปซึ่งมันคือท่ออะไรเนี่ยอ๋อเป็นที่วัดอะไรนะหัวใจนะเป็นที่วัดการเต้นของหัวใจแล้วก็ปอดนะคะจะสังเกตว่าไอ้ตรงหูฟังอยู่ตรงนู้นนะคะมันใหญ่มากที่ เอ้ยไม่ตายเอ้าตาย <laughs> และเราก็อย่าล่วงอีกเด้อโอ้โหศพซอมบี้อันนี้ก็ศพซอมบี้อีกนะ น่ากลัวทีเดียวบึ๊บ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 โอเคเรียบร้อยผ่านมาได้ วัดแดดโอ้โห เดี๋ยวนะดูซากก็สิคะ โอ้น่ากลัวทีเดียวจะสังเกตว่าซอมบี้เนี่ยมันชอบมีน้ำเขียวๆนะคะออกมาจากร่างกายมันแล้วก็นี่เลยมากันต่อนะแล้วก็ save เลยนะทุกคนวัดแดดเป็นมีดผ่าตัดเหรออยู่โรงพยาบาลก็คิดว่าน่าจะเป็นมีดผ่าตัดนะคะ กระโดดแรงไปหน่อยนะทุกคนตายเลยเมื่อกี้อาจจะแบบว่าพี่นิวเนี่ยกระโดดแรงไปหน่อยนะคะฮึบโอเคค่อยๆไปนะคะอ่ะด้านนี้แล้วกันฮึบโอ้ยกระโดดตรงนี้ง่ายดีอุ๊บ เฮ้ยอะโอเคเรียบร้อยนะคะรอดมาได้ เรามาเจอคนหัวโล้นอีกแล้วเขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยวิ่งไปนะคะแล้วก็อย่าโดนซอมบี้กัดเด็ดขาดไปแหละอะไรก็ไม่ออก speedrun นะทุกคน speedrun แย่เป็น speedrun อ้ายเกือบร่วงถึงว่าไอ้ตาหัวโล้นนั่นบอกให้เราวิ่งมา What that โอ้โหกระดูกอะไรเต็มหมดเลยฮึบโอเคเรียบร้อยหุยผ่านมาได้อย่างฉิวเฉียดแล้วก็มาเจอหัวโล้นอีกแล้วนะคะด้านหน้าเรานั้นมันคืออะไร โหน่ากลัวมากทุกคนเดี๋ยวฮึบต้องเข้าปากมันไปนะคะไปแล้วนะทุกคนเข้าปากซอมบี้ไปแล้วนะคะใครจะไปคิดว่าชีวิตนี้จะต้องมาเข้าปากซอมบี้โอ้ยตายเดี๋ยวปากเหม็นชะมัดเลยอืดูดิในปากมันมีน้ำเขียวๆด้วยนะคะไม่รู้คืออะไรเนี่ยโอ้ <coughs> เออจะอ้วกอ่ะไปกันต่อเลยนะคะบึ๊บ บึ๊บอ่ะอะไรเนี่ยโอ้ยเข้าไปในช่องคอ <laughs> เข้ามาในหลอดอาหารของมันแล้วนะคะอะไรอะทุกคนโอเคกระโดดข้ามไปนะคะสิ่งนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะ มันไหลลงมาจากรูๆนั่นโอ้ดูน่า ผิดแค่เพียงก้าวเดียวเราก็ตัวแตกได้นะคะแล้วเราก็ต้องมากระโดดใหม่นะทุกคนนะเออว่าแต่ทำไมคนนี้กระโดดกลับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนนั้นกระโดดกลับไปไหนงงอะไรหรือเปล่าน่าต้องมาทางนี้เอ้ากระโดดลงไปเลยนะคะอ่ะไปกันต่อนะทุกคนนะฮึบโอเค นี่ค่ะแล้วเราก็เข้าไปในช่องอะไรของมันอีกอ่ะเข้าไปเลย เข้าเลยเพื่อนโอเคมาแล้วนะคะมีแบบว่าประตูหลายด่านมากอะไรก็ไม่รู้นะอ่ะโอเคเข้ามาแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ส่วนไหนของซอมบี้ก็ไม่รู้นะคะอ่ะก็ save ก่อนนะทุกคนอันนี้เราต้องกระโดดข้ามบึ๊บ เราต้องไปตรงที่มันต่ำๆนะคะอ่ะอันนี้อึ๊บนั่นแหละตรงนี้ต่ำตรงนี้ต่ำฮึบแล้วก็ตรงนี้ก็ต่ำนะคะเย้โอ้รอดมาได้แล้วเราก็ไปที่จุด save เลยนะคะต่อมานะคะเรามาส่วนที่เรียกว่าอะไรอะ What that มันคืออะไรอะ ก็อ้าวล่วงเอ้าถึงว่าเพื่อนเราล่วงจังเราก็ล่วงเหมือนกันมันคือส่วนไหนก็ไม่รู้นะเอาเอาใหม่ฮึบโอ้ยากเฮ้ยทำไมกระโดดยากอะจะบอกว่าจุดนี้ยากนะคะกระโดดยังไงเอานี่ไงปึ๊บอ๋อต้องกระโดดตรงนี้อ๋อรู้แล้วเราไปกระโดดผิดทางนะคะฮึบนั่นแหละทุกคนฮึบเอ้ยยา ต้องกระโดดตรงนี้นะคะฮึบเฮ้ยอย่าล่วงเด้ออย่าล่วงอึ๊บอันแหละโหอันนี้ยากเลยอันนี้ยากฮึบเอ้ยยากไปเลยนะคะเดี๋ยวนะทำไมมันหลายอันจังอะรู้สึกว่ามันมีหลายอันมากเลยเออโอเคไปต่อนะคะฮึบนั่นแหละ แล้วก็อันสุดท้ายเย้รอดมาได้แล้วยูฮูยูฮูรอดมาได้แล้วดีใจมากอ่ะไปกันต่อเลยนะคะเย้ What that อะไรเนี่ยก็ save เลยนะคะอันนี้มันต้องเป็นแบบลื่นๆแน่เลยรู้แล้วทุกคนเรามาส่วนที่เรียกว่าอุจจาระนั่นเองนะคะเราเนี่ยใกล้จะได้ออกไปจากรูตูดของซอมบี้แล้วนะทุกคนขออภัยคนที่กินข้าวอีกครั้งหนึ่งนะคะไปละเออ เออเออต้องกระโดดข้ามอุจจาระไปนะเย่เย่โอ้ยเอ้ยรอดรอดมาได้อู้ไปแล้วลาก่อยโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะว่าเราจะกระโดดข้ามมาได้ภายในครั้งเดียวแล้วเราก็ออกมาจากร่างกายของซอมบี้ได้แล้วนะแต่ว่ามันยังไม่จบแต่เพียงเท่านั้นเนี่ยนี่คือร่างกายของซอมบี้ตัวยักษ์นะที่เราออกมาไปกันต่อเลยนะคะยังไงอ๋อนี่ไงกระโดดไปฮึบโอ้โหระวังอันนี้ก็ยากเหมือนกันเด้อ ฮึบอ้าวโห อะไรกันเนี่ยอ่ะไปกันใหม่นะฮึบโอเคฮึบโอ้โหเดี๋ยวนะ ฮึบนั่นแหละนั่นแหละโอเคโอ้โหรอดเฉยไปกันต่อเลยทุกคนเราต้องรอดนะคะฮึบนั่นแหละค่ะแล้วเราก็ไต่ตามอะไรเนี่ยสายไฟหรืออะไรก็ไม่รู้นะ อันนี้เหยียบได้ไหมเนี่ยเอาข้ามไปก่อนแล้วกันนะคะกลัวเหยียบไม่ได้ที่มันเป็นฟุ้งฟิ้งสีม่วงออกมาแบบนี้นะคะ ฮึบโอเคข้ามไปแล้วก็ไต่ขึ้นไปต่อเลยนะ เย้โอเคถึงฝั่งแล้วแล้วก็ save เลยมาต่อมาต่อกันเอออันนี้เป็นอะไรเนี่ยเหมือนแบบเป็นลาวานะคะเป็นน้ำลาวาร้อนๆนั่นเองบึ๊บโอเค ฮึบโอ้โหสุดยอดผ่านมาได้แล้วเราก็มาเจอซอมบี้นะคะที่กำลังกระเสือกกระสนตัวเองจะขึ้นไปบนรถวีลแชร์น่าสงสารทีเดียวนะคะจะบอกว่าคนพวกนี้เนี่ยเออเป็นมนุษย์มาก่อนนะแล้วก็มาโดนซอมบี้กัดแน่ๆเลยนะทุกคนนะอ่ะตอนนี้เราก็เข้ามาในลิฟต์นะคะแล้วเราก็ออกมาจากลิฟต์แล้วโครงกระดูกอะไรก็ไม่รู้นะเบลอเบล่าเลยทุกคนนี่เรามาอยู่ห้องไหนเนี่ยโอ้โหอ่ะ ฮึบโอเคเราต้องกระโดดไปเลยนะคะกระโดดแบบรัวๆเลยอันนี้ง่ายง่ายง่ายๆแล้วก็มากระโดดข้ามอ่ะเกือบร่วงกระโดดข้ามกระดูกกันนะคะโอเคฮึบนั่นแหละทุกคนฮึบ ฮึบ ฮึบไอ้ไม่ร่วงเย้ไอ้อ่ะทุกคนเดี๋ยวนะจะร่วงอีกปะเนี่ยเออ ฮึบโอ้ยรอดมาได้อย่างฉิวเฉียดโอเคไปกันต่อเลยนะคะนี้เราก็เดินจนกว่าจะถึงฝั่งนะคะถึงแล้วเย่ถึงฝั่งแล้วนะคะแล้วเราก็ save เลยแบบนี้โอ้โห ต่อไปมาโลดมาเลยอะไรมาพี่ก็ไม่กลัวแล้วเพราะว่าพี่ตายไปหลายรอบแล้วโอเคฮึบนั่นแหละค่ะอึบโอ้โหถึงฝั่งฝันแต่ว่ายังไม่ถึงเส้นชัยนะคะอันนี้อะไรเนี่ยโอ้โหเป็นน้ำแบบว่าเป็นน้ำลายซอมบี้อีกแล้วนะคะโอเคหัวอะไรเนี่ยอ่ะก็ save ก่อนนะคะอุ้ยในห้องนี้มีซอมบี้อยู่ด้วยนะคะน่ากลัวมากเอ้าไปกันต่อเลยนี่คืออะไรเนี่ยเข็มฉีดยาฮึบอ่ะอันนี้เราก็ห้ามร่วงลงไปนะคะด้านล่างนี้เป็นน้ำสีชมพูมันคือน้ำอะไรก็ไม่รู้นะอึบอึบนั่นแหละเออโอ้โหรอดมาได้แล้วไงต่อโอเคเข้าลิฟต์ไปก่อนเลยเย้ตอนนี้เราก็เข้าลิฟต์ไปอีกแล้วนะคะมาดูซิว่าเราจะโผล่ตรงไหนบอดแดดทำไมผมสีชมพูอ๋อมีเพื่อนเรามาซ้อนกัน <laughs> อ่ะไปกันต่อเลยนะคะ บึ๊บแล้วก็ save แบบนี้ save ก่อนตรงนี้จะเห็นว่าเป็นน้ำลายซอมบี้เพียบไปหมดเลยนะทุกคนนะบึ๊บบึ๊บอ้าวเพื่อนเรา dead ซะแล้วโอเคห้ามโดนนะคะแล้วไงต่อ ต้องไปทางไหนอะเฮ้ยเดี๋ยวนะทางนี้ไปได้ไหมทางนี้ไปได้นะทุกคนแล้วก็ save นะคะแล้วก็มาทะลุทางนี้อ๋อโอเคแล้วไงต่ออ๋อนี่เราต้องกระโดดข้ามศพซอมบี้อีกแล้วนะคะฮึบเนี่ยเออนั่นแหละบึ๊บบึ๊บอ่าข้ามตุงข้ามตู้ไปนะคะนี่เลยทุกคนอึ๊บแล้วเราก็จะไม่เหยียบน้ำลายซอมบี้นะทุกคนนะแล้วเราก็ออกมาประตูนี้นะคะใช่ไหมใช่นะทุกคนแล้วเราก็ไต่ขึ้นไปอ่าเอาไต่ผิดด้านนะคะต้องไปไต่อีกด้านหนึ่ง <laughs> ไต่ด้านนี้ไต่ด้านนี้อ่าเราต้องไต่ขึ้นด้านนี้นะคะบึ๊บแบบนี้อ่าแล้วก็สลับไปไต่ด้านนี้แล้วก็ขึ้นไปแบบนี้อ่ายังไม่หมดอีกนะคะ <laughs> โอ้โหถึงยังอ่ะนี่ค่ะอีกหนึ่งอ่าโอเคอันนี้น่าจะสุดแล้วสุดยังโอเคสุดแล้วนะแล้วก็ save เลยแล้วเราก็มาเจอหัวโล้นอีกแล้วนะคะ What that อะไรเนี่ยต้องกระโดดข้ามเส้นสีม่วงปึ๊บปึ๊บโอเค easy มันง่ายอยู่แล้วนะสำหรับเรามันต้องง่ายดิเอ้ยผ่านมาได้ทุกคนแล้วก็ save เลยไต่ขึ้นไปโลดเย่ <laughs> โหสูงมากทุกคนไต่ขึ้นไปสูงมากเลยนะคะถึงยังโอเคทุกคนแล้วก็ save เลยเฮ้ยถึงเส้นชัยยังอะอย่าบอกนะว่าถึงเส้นชัยแล้วไม่น่าเชื่อเลย What that อ่ะเข้าไปเลยนะคะคืออะไรอ่ะเอายังนะอ้าวโอ้ยเดี๋ยวตกใจตกใจเลยเดี๋ยวทำไมมาแบบนี้มาแบบรุนแรงมาก <laughs> เป็นการโหนสลิงมานะคะแต่มาแบบตกใจมากเลยทุกคนอ่ะโอเคแล้วเราก็นี่ค่ะมาไต่ตรงนี้อีกยังไม่หมดนะทุกคนยังไม่หมดมันยังมีอีกนะคะโอ้โหอะไรกันเนี่ยอ่ะไต่ไปเลยนะคะค่อยๆไต่ไปจะเห็นว่าด้านล่างนี้คือน้ำลายซอมบี้นะเขียวๆนี้ที่พี่นิวรู้เพราะว่านี่เลยค่ะมันกำลังอ้วกมาเป็นน้ำลายซอมบี้นะคะดูดิเต็มพื้นไปหมดเลยอะโหซอมบี้ในแบบนี้น่ากลัวมากเลยนะคะโดยเฉพาะน้ำลายมันอะโอเคถึงฝั่งแล้วยึบแล้วเราก็ต้องเดินไปตรงนี้อ้าลื่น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 ห้ามล่วงเลยขาดนะคะห้ามล่วง <laughs> ต้องคอยกระโดดไว้ถ้าเกิดล่วงลงไปก็ต้องตายนะคะบึ๊บโอเคเรียบร้อยโอเคดีนะที่เราเบรกทันไปกันต่อเลยนะคะเข้าห้องนี้ไปแล้วมันก็กลายเป็นมืดๆนะคะโอเคเฮ้ยเฮ้ยถึงเส้นชัยแล้วทุกคนในที่สุดแล้วก็ถึงเส้นชัยแล้วเย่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 โอ้ my god ถึงเส้นชัยแล้วนะคะมีที่ให้เรานั่งพักผ่อนสบายใจและนี่คือของรางวัลนะคะในแบบนี้มีของรางวัลที่ดูดีเป็นเอ่อบันไดเหาะได้นะคะแบบนี้แล้วก็มีแบบว่าวิ่งไวนะคะเงี้ยแล้วก็มีนี่เลยกระโดดสูง สุดยอดเลยก็ราคาวันนี้พี่นิวก็ได้พาทุกคนเนี่ยเข้ามาเล่นใน map obby นะซึ่งเป็น map obby ซอมบี้บุกโรงพยาบาลนะคะใครจะไปคิดว่าซอมบี้มันจะมาบุกโรงพยาบาลแบบนี้น่ากลัวมากเลยโดยเฉพาะน้ำลายซอมบี้นะน่ากลัวสุดๆเอาละค่ะวันนี้พี่นิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะอยากให้มาเล่น map obby อีกก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บระวังซอมบี้จะมากัดคอคุณนะคะ <laughs> ใกล้วันปล่อยผีแล้วด้วย